กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับหนุ่ยซ่า Channel แล้วก็ ช่างนัดครับ น้องปลาย
กำลังกินข้าว
กับน้องกล็อบ ทีมงานโดนด่าประจำร้าน
ใส่
<laughs> โดนใส่ทุกวันครับ
ตอนนี้คือจะทำอะไรนะครับ
ลง Windows 11 ครับ ตัวนี้จะเป็น Windows 11 ที่ติดมากับเครื่องโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ เป็น Windows 11 Home Single นะครับ จัดเลยครับน้องปาย นะครับ เปิดมาครั้งแรกหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับ Windows 10 เราก็เลือกภาษาก่อน
To set up your device using a screen reader, turn on Narrator by pressing Windows.
ไปเลย ครับ ไปเลยไปเลย ตัว Windows 11 นะครับ เขาจะให้เรา เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน ถึงจะ set up ได้ เพราะว่ามันไม่มีให้ข้ามครับ ไม่มีปุ่มให้ข้ามเหมือน Windows 10 เดี๋ยวเรา เข้าอินเทอร์เน็ตก่อนแป๊บนึง
บ่ผ่าน
โอ้เข้าไม่ผ่านครับ <coughs> ออกเน็ตไม่ได้นี่คือลงไม่ได้นะครับ Windows 11 ครับ ถ้าซื้อเครื่องไปแล้วไม่มีเน็ตนี่ ถ้ามี Windows 11 ติดมาด้วยนี่ก็คือใช้งานไม่ได้ครับ อ๋อ เข้าได้แล้ว รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับน้องไป น่าจะเร็วกว่า Windows 10 อยู่นะ ว่าลงมา 5 เครื่องแล้ว Set up Windows กับโปรแกรมก็ใช้เวลาไม่มากครับ
แต่ห้าเครื่องนี้เห็นลงตั้งแต่เมื่อวาน
<laughs> 5 เครื่องลงทั้งวันครับ คือลงไปด้วยเล่นไปด้วยใช่ไหม
มันก็เป็นแบบ ของใหม่เนาะสำหรับ
ตัวนี้จะเป็น โน้ตบุ๊ก Lenovo สเปค ตัวนี้จะเข้างบ ICT 22,000 นะครับ สเปคก็จะเป็น i5 Gen 11 RAM 8 SSD 256 เปล่า น่าจะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นจอ 15.6 นะครับ ICT งบ 22,000 จอ 15.6 นิ้ว
เอาแล้วเหรอวะ
ยัง นะครับ เริ่มขั้นตอนการติดตั้งเลยครับ ก่อนอื่นคือยังไงครับน้องไป ต้องมีอีเมลก่อนใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีเราต้องสมัครใหม่ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของลูกค้า เดี๋ยวเราจะสมัครเป็นใส่เป็นอีเมลของลูกค้าเข้าไป
เมลนี่จำเป็นต้องเป็นเมลของ Microsoft เนี่ย <laughs> ไม่ตอบอะ
นะครับ เพราะว่าถ้า create account ใหม่ มันจะมีไอ ให้เลือกเป็น Hotmail กับอะไรนะครับเมื่อกี้ เป็น Outlook ครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 อัน ถ้าเรามี Hotmail อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องสมัครใหม่ อันนี้คือ เรายังไม่มีเราก็เลยมาสมัครใหม่ให้เครื่องลูกค้า ต่อไปเลยครับ ใส่รหัสผ่านครับ อันนี้ก็ <coughs> ตั้งชื่อ ยังครับ เดี๋ยวตอนบ่ายให้น้องเฮ็ดให้ ครับผม
นี่นะ
เครื่องปริ้น อันนี้พอสมัครเสร็จเขาก็จะให้ create pin นะครับ แล้วก็ใส่ pin เข้าไป เดี๋ยวนะครับ ครับใส่เข้าไปเลยครับ กดเช็คดูด้วยนะครับ ดูกดปุ่มดูเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวถ้าพลาดมันจะเข้าไม่ได้ ครับ กด next ไปเลยครับ ตัวนี้กดข้ามไหมครับ เขาให้ใช้ฟรีเท่าไหร่นะ 90 วัน
1 ปีหรือเปล่า
ไม่ใช่ 90 วัน ครับ ก็พอใส่อะไรเสร็จทั้งหมดก็จะมาถึงขั้นตอนนี้ ก็รอนะครับ รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จ ถ้าเสร็จนี้ก็คือเข้าใช้งาน Windows ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมีการ setup อีกครั้งหนึ่ง
เข้าหน้า
ครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องเขาอัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ อัปเดตแล้วนี่ก็ต้องไปใส่อันนั้นอีกเทื่อนึงแม่นบ่ใส่ PIN หรือเข้า Windows เลย
มันจะเด้งมาหน้า แต่ใส่ PIN ให้เข้า Windows
อ๋อ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องเขาจะอัปเดต อัปเดตเสร็จแล้วเขาก็จะ restart ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ restart ครั้งหนึ่งก็น่าจะได้ใส่รหัส PIN ที่เรากรอกลงไปนะครับ แล้วก็เข้าใช้งาน Windows ได้เลย ส่วนตัวโปรแกรมเราค่อยมา set up กันอีกทีหนึ่งนะครับ การขั้นตอนการลง Windows 11 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามเราได้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนุ่ยซ่า Channel ด้วยนะครับ กับทีมงานครับ ช่างนัด คุณก๊อฟครับ กับน้องปายครับ ทีมงานเรา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ